โอเคท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมวันนี้ทุน 7,700 อยู่กับเอ็กเทคสาวทำนะครับผมในค่ายของ PG มาท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้มา Advance อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Advance กันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับอยากเล่นเกมอะไรคอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยครับผมเดี๋ยว Advance จัดให้ทุกระบบจบที่ Advance คนเดียวเหลือจะเชื่อไม่มีใครเชื่อท่านผู้ชมโอเครูปแบบคิวลงมาแต่เดี๋ยว10ได้ไปต่อเกือบไฟออฟคายแต่มันก็ไม่เข้า อุ้ยไหลยาหุ้ยได้ลุ้นเลยว่ะ อยู่ๆก็ได้ลุ้นฟรีเกมอ่ะท่านผู้ชมฟรีเกมฟรีเกมฟรีเกมไหลไปอีกไหลไปอีกโตคูณโตคูณก็ยิ่งหนาโตคูณมันก็เพิ่มนะผู้ชมไหลไปอีกไหลไปอีกเหลือจะเชื่อมา เรียบร้อยไปหนึ่งดอกโชโชโอ้ยไม่โชวะมา หมุนไปหมุนไปหมุนเติ้วเติ้วไปเลยนะเพื่อนโอเค รูปแบบ S ไม่ลงนะรูปแบบ S ยังไม่มานะผู้ชม แต่อย่างน้อยปล่อยไหลได้ปล่อยไหลได้ปล่อยไหลได้ก็ปล่อยไหลไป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 ก็ปล่อยไหลได้นะผู้ชม พอรู้เรื่องอยู่นะ รูปแบบ10เต็มแม็กไปเลย หน้าเขียวจบจบเกม หน้าเขียวไม่มาดอกแรกไม่อย่างนั้นก็รู้เรื่องอ่ะ อันเดียวก็ได้10โอเคไหล A ขึ้นมา 9,000 แล้วท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบอ่ะบอกไว้เลยว่าหวานเจี๊ยบอ่ะ โอเค โอเค มันไม่ได้ มา เดี๋ยว มาท่านผู้ชม เรียบร้อย รูปแบบ10มา เค ผลหน้าม่วงไม่ได้ใช้อ่ะ โอเค เรียบร้อย3ดอก โอเค มา ศูนย์เลยท่านผู้ชม ได้ลุ้นอีกแล้ว รูปแบบแจ็ค ไหลไป วายยาวๆวายยาวๆ โอเค ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ อ๋อ โอเค มา โอเค เรียบร้อย โอเคยังไม่เข้า โอ้โหหน้าแดงพร้อมหน้าแดงพร้อมมากเลยอ่ะ โอ้โหหน้าแดงพร้อมไฟไปไฟออฟคายเลยอ่ะเมื่อกี้ เดินสะบัดออกจุกตูกไปเลยอ่ะ มาเพื่อนสีเขียวสีแดงก็ได้สีแดงก็ได้สีแดงก็ดีเขียวก็ได้ไอ้แดงมันเป็นนักสู้อยู่แล้วอ่ะ มาเพื่อน เจ็บต้องจำเจ็บต้องย้ำและซ้ำต่อไป โอเค เรียบร้อย มาเพื่อน มาเพื่อนมาเพื่อน เรียบร้อยนะ รูปแบบ10ไหลไป ยังไม่มาเลยเว้ยโอเค สีเขียวก็ไม่ได้นะ แต่มันขึ้น21แล้วนะอยู่แต่ด้านนอกไม่เข้าด้านในเลยอะ พ้นแต่เดี๋ยว รูปแบบเคเพื่อน 7,700 ขึ้นมา 24K แบบไม่เข้าฟรีเกมเลยมันเหลือจะเชื่อมากเลยแต่มันก็เป็นการไหลที่แบบ สุดยอดแล้วอะ เล่นแต่ด้านนอกนะ ไม่พึ่งฟรีเกมอะนะผู้ชมคลิปนี้บอกไว้แล้วไม่พึ่งฟรีเกมอะเล่นอย่างเดียวเน้นแบบ จุกจุก ใส่ไปเลยจุกจุกจุกไปอีกดอกเพื่อน เรียบร้อยนะเต็มเต็ม